มาชมช่างฟ้า ติดตั้ง ระบบเซ็นทรัลล็อกกันต่อครับเซ็นทรัลล็อกเซ็นทรัลล็อกเออเซ็นทรัลล็อกเซ็นทรัลล็อก <laughs> ใกล้เสร็จยังครับช่าง
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ใกล้แล้ววะ
เหลือแต่ประกอบเข้ารูปเท่านั้น
ตัวนี้เปลี่ยนมอเตอร์ใหม่นะ นี่ครับ ก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งคอมเมนต์มาว่า เดี๋ยวใช้นานๆไปเดี๋ยวรวนเดี๋ยวมีปัญหา
ครับ
ก็ มันก็ตามสภาพเนาะช่าง
ครับมันก็
ก็มันก็มีสภาพการใช้งานของมันเนาะ
มี มาใช่
อืม
เหมือนแต่ของแท้ยังรวนยังเสียเลย
ของแท้ก็ยังรู้จักเสียเนาะ
ครับ
ทุกอย่างเลยอุปกรณ์ทุกอย่างมันก็ต้องมีระยะเวลาของมันแหละ
ระยะของมันครับ
ครับ ถ้ามันไม่มีเสียแล้วเขาคงขายอะไรไม่ได้หรอก <laughs> มันก็ต้องดูแลบำรุงรักษาแหละ
ไม่เป็นไรครับผมรับประกันงานแน่นอน
รับประกันงานแน่นอน
ประกันงานแน่นอนมีปัญหาก็ ทิ้งครั้งเขาไปหาเลย
บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวก็รถล็อกเองอีก
อ๋อ
เกี่ยวไหม
ไม่ตัวนี้เปิดแค่ตัวเปิดปิดครับไม่ล็อกแน่นอน
อ๋อ ระบบแค่ ล็อก แล้วก็เปิดใช่ไหม
ใช่ครับ อันตัวนี้เป็นระบบแค่ central lock
อ๋อระบบเซ็นทรัลล็อก แล้วระบบแบบไหนอะ
ระบบเป็นตัวกันขโมยครับ
ที่ว่ามันล็อก อ๋อ ตัวกันขโมย
ใช่ครับระบบถ้าเป็นระบบกันขโมยจะล็อกเอง
อืม ถ้ารถบรรทุกก็ไม่ต้องติดตัวกันขโมยหรอมั้งเนาะ <laughs>
ที่เขาคอมเมนต์มาว่าอันนี้หรือเปล่า
ฮะ
คิดว่าเป็นระบบ push start อะทำสตาร์ท
อืม
ใช่ ก็น่าจะคอมเมนต์ตัวนั้นมาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
อ๋อระบบชุดสตาร์ทนะ
ใช่ครับ
แล้วมันใช้ได้นานไหม
ของผมติดรถตู้มา เจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปีแล้ว
ใช่ติดแรกๆสตาร์ทด้วยรีโมท
สตาร์ทด้วยรีโมทนี่นะ โอ้ เห็นไหมคุณ คุณเจ็ดปีนี่เทียบเท่ากับรถออกจากศูนย์เลยนะ โอ้ยังไม่เป็นไรเลย
ยังไม่เป็นไรเลยสตาร์ทปกติสตาร์ทให้ดูกันเอากุญแจอยู่ที่รถนะ
อื ม อ๋อรถตู้ก็ติดตั้งระบบสตาร์ทรีโมทแล้ว
ใช่ ติดต้นๆเลยที่ว่ามีระบบ push start
ครับ
ประดับยนต์ครับ
อืม ตอนนี้เหลือเก็บสายไฟครับนี่ ก็มี อ่า เดิน เขาเรียกว่ากระดูกงูครับ เก็บให้เรียบร้อย ไอ้ปลั๊กนี่ก็ไม่ได้ใช้เลยใช่ไหมนี่ โอ้อันนี้อันนี้สวิตช์ เอากระจกลง
ยังไม่ได้เสียบครับ
ตัวนี้ เดี๋ยวให้ ดูกล่องครับ <coughs> อยู่ตรงไหน ตรงนี้ นี่ป่ะ
ครับ
มันต้องงัดยังไงนี่ อ๋อ นี่ครับกล่องควบคุมตัวนี้ ตัวนี้เป็นฟิว ระบบนี้มัน เวลากดล็อกนะครับ ไฟเลี้ยวจะกระพริบนะครับ ก็สเต็ปเหมือนเหมือนกับรถกระบะ เหมือนกันเลยใช่ไหม
ใช่ครับรถกระบะทั่วไปรถกระบะรถเก๋ง
อืม เป็นกล่องยี่สิบสี่โวลต์นะครับเดี๋ยวดึงมาให้ดู นี่ ดึงออกมาได้นะเนี่ยเห็นไหม ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้สายสัญญาณบ่ นี่
อันนี้ตัวรับสัญญาณครับ
ตัวรับสัญญาณ
ครับ
ซ่อนอยู่อย่างงี้มันก็ยังรับได้ไกลบ่
รับได้ครับ
ว้า แน่นอนเว้ย ไม่ต้องต่อมาวางข้างนอกเลยเนาะ นี่ระบบกล่องตัวนี้ครับ ฟิวนี้ทำหน้าที่อะไรช่าง
ฟิวส์นี่กันไฟช็อตไฟขาดครับไฟช็อต
อ๋อ
มีต้องมีทุกทุกระบบครับ
ต้องมี ถ้าถ้าถ้าฟิวนี้ขาดก็คือระบบล็อกไม่ได้
ครับกดรีโมทล็อกไม่ได้
อ๋อ กรณีมันช็อตแบบไหน
อืม แต่ส่วนใหญ่แล้วพวกนี้จะช็อตยากครับเพราะว่าเราต่อไฟกระแสตรงจากระบบยี่สิบสี่เลยเราไม่ได้แปลงหรือไม่ได้ตอน
อ๋อครับ
ถ้าฟิวส์ช็อตก็มี ระบบไฟ เกินมาจากที่ใดที่หนึ่ง
อืม
ครับหรือไม่ก็กล่องเสีย
ครับ
ช็อตได้
แต่ตัวกล่องนี้ที่ติดตั้งมาก็ ยังไม่เจอปัญหาเนาะ
ยังครับยัง
ลูกค้าติดตั้งไปก็หลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
อืม ยังไม่เจอปัญหาครับ ปิดยังไงวะ นี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ฟิว ปึ๊บนี่อ่า มีน็อตไหมเนี่ย ระบบ ข้างๆใส่หมดแล้วครับ ต่อไปก็จะเหลือเดินอันนี้ อ่าใส่ฮอนนะครับ เวลากดล็อกมันก็ดังกุ๊ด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 ฮอนก็น่าจะใส่ตรงนี้เลยเลยข้างหน้านี่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ <laughs> พอดีเลยนี่นี่ มีที่ใส่พอดีเลยครับ ฝากไว้แม่งแถวนี้แหละ ถ้าเราเอาไอ้ไอฮอนนั้นมาต่อได้ไหม
ตอนเจ็ดร้อยละ
อ่าไอฮอนเสียงญี่ปุ่นอะ
ได้
ใช่ไหม
ได้มีไหมอ่ะ
ไม่มีพูดถึงอะ เราเอามาใส่มันก็ดังเหมือนกัน
ดังเหมือนกันครับ
อ๋ออันนั้นเดี๋ยวเรา
ดังเพราะด้วย
ฮะ
ดังดีด้วย
อันนั้นเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนเองก็ได้เลยเนาะ
ครับซื้อเป็นเองได้
เพราะว่าเดินสายไฟมันนี่แล้ว เราแค่ตัดตรงนี้ออก
ไฟยี่สิบสี่โวลต์ใช้ได้เลยครับยี่สิบสี่สิบสองโวลต์ใช้ได้เลย
อืม เดี๋ยววางไปตรงนี้เลย นี่ อ๋อสายนี้คือมาหาฮอนใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ
ใช้ใช้สายไฟตัวเดียว
เส้นเดียวครับนอกนั้นลงกาวอีกเส้นหนึ่งลงกาว
เส้นเดียว อ๋ออีกเส้นหนึ่งลงกาวก็คือตัวที่อยู่ในนี้เลย ใกล้เสร็จแล้ว ทางฟ้าเก ว่าเกไปอยู่สมุทรสาคร สิบแปดปีแล้ว ทำอาชีพนี้มาตั้งแต่นั้นเลยบ่
ทำอาชีพนี้มาสิบสี่สิบห้าปีครับ
อ๋อ เสร็จเรียบร้อยครับนะมาดูว่าช่างเขาจะติดตัวออดตรงไหน
โดนโดน
หืม
โดนมอน้ำโดนอินเตอร์
นี่ มีที่ฝากไหม <coughs> โดนไหมตอนนี้ ชนไหม
ไม่น่าจะโดนนะ ยิงเก็บตรงนี้เลยได้ไหม
ได้ ตอนนั้นยิงเลยเนาะ
ครับ
โอ้ แจ๋วเลย
โพดโพด โพดมันเทศ
ข้าวโพด
ข้าวโพดมันนึ่งก็มีครับ
มันอะไรลุง
มันมันเทศ
ไหน
มันแก้วหัวเล็กๆครับ
เนี่ย
มันนึ่งร้อนๆเลยครับ
ถุงกี่บาท
ถุงยี่สิบ
แล้วนี่อะไร
มันเหมือนกันครับ
อ๋อ มัน
ข้าวโพดถุงสี่สิบ
เอามันให้สอง
มันสองถุง
ครับ